Press any key สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Them and Us นะครับ เป็นเกมแนว Survival Horror ที่ผมเห็นมานานแล้วตั้ง เกมนี้มันออกตอน 2021 และมีตัวเต็มแล้วด้วย แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ Demo กันนะฮะ แล้วผมขอยอมรับว่าผมเล่นจบไปแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบันทึก เป็นคลิปให้แล้วกัน เพราะว่าตอนบันทึกครั้งแรกเนี่ย ผมบันทึกโดยการใช้ในโหมดเกม แล้วผลปรากฏว่ามันแหลกนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่พอผมลองไปเล่นเองมันลื่นเฉยเลย เพราะงั้นเดี๋ยวรอบนี้จะลองบันทึกแบบอัดหน้าจอ คุณอาจจะสงสัยว่าอัดหน้าจอกับอัดเกมมันต่างกันยังไง ผมเคยทำคลิปไปเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าถ้าอัดเกมเนี่ยมันจะใช้ ตัวโปรแกรมอัดในตัวของ Engine เลย Engine Game นะครับ แต่ว่าถ้าอัดหน้าจอมันก็คือแค่สกรีนเราเฉยๆ อาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับตัว Engine Game อะไรมาก ก็อาจจะทำให้ เกมมันลื่นขึ้นหรอกมั้ง อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้มี หลายมุมมองให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวมุมมองกล้องวงจรปิดหรือ Fixed Camera นะครับ และไอ้ Fixed Camera สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น Alternate Mode หรือว่า Tank Control ก็คือการควบคุมแบบรถถังเหมือนสมัยก่อน หรือว่าจะเอาแบบควบคุมแบบใหม่ก็ได้แล้วแต่ หรือจะเอาแบบมุมมองข้ามพวงมาลัยแบบบุคคลที่ 3 หรือบุคคลที่ 1 ก็ได้นะครับ แต่จากที่ผมลองเล่นมาผมว่าบุคคลที่ 3 เนี่ยน่าจะดีสุดละ เพราะงั้นก็ลุยกันเลยแล้วกัน แต่ผมยอมรับว่าไอ ในส่วนของ demo เนี่ย คือ จากที่ลองเล่นดูผมรู้สึกว่าเขาเหมือนจะ ให้แบบ แนะนำให้เล่นแบบโหมด first person หรือว่ามุมมองบุคคลที่ 1 หรือไม่ก็มุมมอง fixed camera มากกว่า เพราะว่าคือพื้นที่มันค่อนข้างจะ เล็กนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เราเอามุมมองคนที่ 3นี่แหละ เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาผมว่าคล่องตัวสุดละ 635826 นะครับ เราเป็นใครก็ไม่รู้นะ จริงๆมันมีcutscene ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บันทึกมาให้ดู เพราะว่าผมบันทึกมาแค่ gameplay ก็พอนะฮะ เดี๋ยวเรื่องราวเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปในเกมแล้วเราค่อยไป อธิบายกันแล้วกัน ถ้ามีการแปลผิดแปลถูกยังไงและแปลไม่คล่องเช่นไรขออภัยด้วยนะฮะ เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Resident Evil นะครับ รวมถึงไอคอนด้วยหรือเปล่า วิทยุยังเปิดอยู่ฉันไม่สามารถปิดมันได้ อันนี้ผมใช้ กราฟิกน่าจะ very high เลยนะ จริงๆตอนผมไป test มันก็ very high เหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้สิเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันลื่นหรือเปล่า ลื่นไม่ลื่นยังไงก็คงเอาคลิปนี้ลงนะครับ เพราะว่า เล่นซ้ำบ่อยๆเดี๋ยวจะเบื่อเอา อันนี้เหมือนตัวเราอยู่ในเรือ และหนองน้ำ มีหิ่งห้อยเพียบเลยนะครับ4 ชั่วโมงต่อมา
What is this place?
ที่นี่มันอะไรกันอะ ฉันอยู่ที่ไหน
Was I dreaming?
ฉันฝันไปเหรอ Reset Memory Entry อันนี้กด Enter มามันจะเป็นหน้า Inventory นะครับ เดี๋ยวเราเอาทีละอย่างแล้วกัน คู่มือการเล่นทั้ง Control ผมไม่อ่านนะครับ Control มุมมองข้ามหัวไหล่ กดเดิน WASD วิ่งกด Shift เตรียมมีด หรือข้าม cutscene กด Space Bar คลิกขวา เล็ง คลิกซ้าย โจมตี กด R Reload กด F ไฟฉาย กด ESC กับ I เหมือนกันนะ ก็คือเข้าเกม Option เหมือนกัน กด Tab Inventory หรือกด ปุ่ม Enter ก็ได้ กด Map ก็กด M กด H ก็คือการ heal แบบรวดเร็ว กด E คือ Action หรือ Interact นะครับ อันนี้ตัวเราชื่อ Alicia Wallace เป็นแพทย์สนามหรือเป็นหมอนะฮะ Not a Hero แม้ว่าอลิเซียจะได้รับการฝึกอบรมอย่างกว้างขวางในฐานะแพทย์สนาม แต่เธอมีประสบการณ์น้อยมากในการใช้อาวุธปืน นอกเหนือจากการออกล่าสัตว์ 2-3 ครั้งกับพ่อของเธอในวัยเด็ก ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถคาดหวังให้เธอแม่นยำทุกนัดที่ยิงได้ ในสถานการณ์บางอย่างเธอจะต้องตัดสินใจว่าจะยืนหยัดต่อสู้หรือวิ่งหนี การรู้ว่าเมื่อใดควรทำอะไรจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่รอดของเธอ เกี่ยวกับกระสุนนะครับ โปรดระลึกอยู่เสมอว่าคุณมีกระสุนเหลืออยู่เท่าไหร่ และตรวจสอบช่องเก็บของของคุณซ้ำอีกครั้งก่อนเผชิญหน้ากับศัตรู การเข้าสู่การต่อสู้โดยไม่ได้เตรียมพร้อมอาจเป็นความผิดพลาดร้ายแรงถึงชีวิตได้ อันนี้หน้าจอเกม การผลักวัตถุ วัตถุบางอย่างในโลกของเกมสามารถผลักและเคลื่อนย้ายได้โดยการกดปุ่มการกระทำหรือ Action Key นะครับ หมายเหตุในการผลักวัตถุคุณจะต้องหันหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วย Item Hints หรือคำใบ้ไอเทม มี 2 วิธีในการระบุไอเทมที่สามารถเก็บหรือใช้งานได้ในโลกของเกมนี้ 1. ไอเทมบางอย่างจะกระพริบบนหน้าจอ 2. อลิเซียจะหันหัวนะหรือศีรษะไปยังไอเทมและวัตถุที่เธอสามารถใช้งานได้ โน้ตไว้นะครับว่าไอเทมเนื้อเรื่องหรือว่า Key Plot Item เนี่ยบางอย่างอาจไม่กระพริบคุณจะต้องใส่ใจอย่างใกล้ชิดว่าอลิเซียกำลังมองไปทางทิศทางใดในฉากเหล่านั้นนะฮะ อันนี้เกี่ยวกับ Fix Camera การเล็งศัตรูผมจะไม่อ่านแล้วกันข้ามไป การใช้ไอเทมนะฮะ การตรวจสอบไอเทม การตรวจสอบไอเทมจะให้คำอธิบายฉบับเต็มของไอเทมนั้น ตัวอย่างเช่น การตรวจสอบมีดจะเผยให้เห็นว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างนอกเหนือจากการเป็นแค่อาวุธ หมายความว่าเราสามารถใช้อย่างอื่นได้นะครับ การรวมไอเทม คุณสมบัติการรวมไอเทมนี้จะช่วยให้คุณสามารถรวมสิ่งของต่างๆ เช่นผ้าพันแผล และยาขี้ผึ้งเข้าด้วยกันเพื่อสร้างไอเทมรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณยังสามารถใช้การรวมไอเทมเพื่อบรรจุกระสุนให้กับอาวุธของคุณได้อีกด้วย การทิ้งไอเทม การเลือกทิ้งจะทำให้คุณสามารถทิ้งไอเทมไว้ในโลกของเกม และกลับมาหยิบมันภายหลังได้ ไอเทมเหล่านี้จะกระพริบและแสดงบนแผนที่ของคุณหลังจากที่ถูกทิ้ง บางพื้นที่ของเกมห้ามการทิ้งไอเทมที่ระบุ หรือจะอนุญาตให้ทิ้งหลังจากที่ภารกิจบางอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเท่านั้น และแต่ละห้องเนี่ยมีจำนวนไอเทมที่จำกัดที่สามารถเก็บไว้ได้ ช่องเก็บของไอเทมโบนัสจะพร้อมใช้งานในช่วงหลังของเกมนะครับ หน้าจอสถานะกดปุ่ม Inventory เพื่อเรียกหน้าจอสถานะขึ้นมาศัตรูจะหยุดนิ่ง หรือว่าเกมมันจะ freeze ไว้นะครับ ก็คือมันจะหยุดไว้ก่อน และคุณจะไม่ถูกโจมตีในขณะที่หน้าจอนี้ทำงานอยู่ คุณสามารถใช้เคอร์เซอร์เพื่อเลื่อนไปมาระหว่างจุดที่ 1 และ 6 ได้ โดยในช่องเนี่ยอาจจะอธิบายถึง 1 กับเลข 9 นะครับ 1 ก็คือดูไฟล์เอกสาร 2 ดูความทรงจำ 3 ดูแผนที่ 4 ออกจากหน้าจอสถานะ 5 ช่องไอเทมมาตรฐาน 6 รายการไอเทมทั้งหมด 7 ไอเทมที่สวมใส่ 8 สถานะสุขภาพ 9 ข้อมูลของไอเทมที่เลือกอยู่ในขณะนั้น สถานะผู้เล่น คุณสามารถตรวจสอบสภาวะ DNA หรือสถานะสุขภาพของคุณได้จากหน้าจอสถานะ โดยที่มันจะแสดงเป็นสีเขียวสุขภาพดี สีเหลืองต้องระวัง สีน้ำตาลหรือส้มก็ต้องระวังหรือติดเชื้อ สีแดงเนี่ยอันตรายแล้วนะครับ ส่วน Recovery การฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ใช้ผ้าพันแผล หรือผ้าพันแผลที่รวมกับยาขี้ผึ้งหรือชุดปฐมพยาบาลเพื่อรักษาตัวเอง คุณสามารถใช้ยาหรือผ้าพันแผลขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ด้วยตัวมันเองเพื่อรักษา แต่จะไม่ได้ประสิทธิภาพมากเท่ากับการนำไปรวมกับยาขี้ผึ้ง หน้าจอแผนที่กดปุ่มแผนที่เพื่อเข้าถึงหน้าจอแผนที่และดูตำแหน่งปัจจุบันของคุณในโลกของเกม 1. แผงข้อมูลแสดงรายละเอียดเมนูย่อยพื้นที่ 2. ไอเทมที่ถูกทิ้งไว้ในบริเวณนั้น 3. ไอเทมที่ถูกทิ้งไว้และถูกเลือกอยู่ 4. จุดดูหรือจัดการไอเทมที่ถูกทิ้งทั้งหมด 5. ตำแหน่งปัจจุบันของผู้เล่น 6. จุดสำหรับบันทึกเซฟเกม เครื่องเล่นแผ่นเสียง 7. ชื่อพื้นที่ 8. สถานะของประตูแสดงว่าประตูเปิดล็อกหรือว่าถูกปิดกั้นไว้ การบันทึกและโหลดเกม การบันทึกเกมคุณสามารถบันทึกเกมของคุณได้ที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงซึ่งตั้งอยู่ทั่วโลกของเกม คุณจะต้องใช้แผ่นเสียงไวนิลเพื่อใช้เครื่องเล่นแผ่นเสียงและเปิดใช้งานการบันทึกเกม แต่ในระดับความยากง่ายจะไม่มีการใช้แผ่นเสียงไวนิลหลังจากการบันทึกแต่ละครั้งหรือโหมด Easy นะครับ ในระดับความยาก normal ปกติ หรือความยากที่ต่ำกว่านั้นก็คือโหมดง่ายนะครับ จะมีการเปิดใช้งานคุณสมบัติบันทึกอัตโนมัติหรือ Auto Save ซึ่งจะทำการบันทึกอัตโนมัติในช่วงเวลาที่กำหนดตลอดทั้งเกม การโหลดเกมคุณสามารถโหลดเกมที่บันทึกไว้ก่อนหน้าได้จากเมนูหลัก เกมจะเริ่มต้นจากตำแหน่งที่คุณบันทึกเกมครั้งล่าสุด ประมาณนี้นะฮะคู่มือผู้เล่นเนี่ยไปอยู่ในไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปอ่านได้ โอเคว่าไปพูดซะยืดยาวเลยเชียว อันนี้ผ้าพันแผลขนาดใหญ่ ผ้าเนี่ยมันสกปรกเกินไปแทนที่จะเอามาพันแผล ฉันต้องหาบางอย่างที่สามารถรักษาแผลฉันได้ อันนี้ชิ้นส่วนของไขควง ไม่มีไฟฟ้าเหรอ ประตูล็อกเหรอตกใจ มีชุดที่คุณสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนไหมเปลี่ยน รอสักครู่ ชอบความมีมารยาทของเกมนี้มากเลยนะมีการแบบมีบอกให้รอสักครู่ด้วย ผมเอาชุดนี้นี่แหละมันมีอีกหลายชุด แต่ว่าบางชุดต้องผ่าน DLC หรืออะไร แต่ว่าจริงๆมันจะไปปลดล็อกในตัวเกมเต็มนะ หรือว่าอาจจะมี DLC แยกซื้อขายอีกทีหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวส่วนจะซื้อมาเล่นเป็น part ไหมเดี๋ยวดูก่อนอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวลองเล่น demo ไปก่อน มันอุ่นมากเลย คุณจะเก็บมีดไปไหม เก็บ โอเค equip ไปนะครับ กด space bar นี่เป็นอย่างนี้ มันขึ้นหลอดเลือดด้วย โอ้โห ก็คิดถึง ข้างนอกมืดมาก นี่ฉันหลับไปได้ยังไง หลับไปนานแค่ไหน เลือดเต็มเตียงเลย ต้องหาทางรักษาแล้ว ประตูมันล็อก ก็ใช้มีดไปนะครับ อ๋อ ใช่ เซฟละ นอกเหนือจากนี้ยังมีไฟล์นอกเหนือจากนั้นอีกนะครับ ไอ้ playing manual ดูไปละ น่าจะอยู่ในส่วนของ memory Alicia's Memories อันนี้ความทรงจำของอลิเซีย ฉันชื่อเอลิเซียวอลเลนส์ ตลอด 9 ปีที่ผ่านมาในชีวิตฉันถูกคุมขังในสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น 9 ปีแห่งฝันร้ายยามตื่น การถูกกรอกยาและสติสัมปชัญญะที่เสื่อมถอยลงเรื่อยๆในโรงพยาบาลบ้าที่ถูกสาปแช่งนั้น ได้ลดทอนความเป็นจริงของฉันให้เหลือเพียงความฝันที่ร้อนรุ่มเหมือนฝันไข้พิษ ฉันต่อสู้เพื่อให้ยึดมั่นในเศษเสี้ยวเล็กๆของชีวิต ในอดีตที่ยังคงอยู่ในหัวของฉัน ส่วนสำคัญเหล่านั้นที่ยังไม่ถูกกัดกร่อนด้วยยาที่มีฤทธิ์ระงับประสาทจากการทดลองที่ออกแบบมาเพื่อรักษาฉัน ฉันจำได้ว่าฉันเคยเป็นแพทย์สนามที่เคยใช้รักษาผู้คน แต่ฉันกลับไม่สามารถรักษาคนสำคัญที่สุดในโลกของฉันได้ นั่นคือลูกสาวของฉันเอง ซึ่งป่วยเป็นโรคที่แพทย์คนใดก็รักษาไม่หาย ชะตากรรมของเธอคือสิ่งที่ฉันตั้งใจจะค้นหา ชะตากรรมของตัวฉันเองได้นำฉันมาสู่เส้นทางที่ตามหาเธอได้อย่างจัง ต้องขอบคุณการย้ายนักโทษที่ถูกจัดเตรียมไว้และการพลิกผันที่น่าขนลุกของโชคชะตาที่นำมาสู่ช่วงเวลานี้ Alicia Memory Entry 1 โอ้พระเจ้าไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นความจริงอีกต่อไปแล้ว มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ ฉันเอาแต่หมดสติแล้วก็ไปโผล่ที่สถานที่ต่างๆ ครั้งแรกคืออุบัติเหตุรถบัสชน และหลังจากนั้นฉันก็มาอยู่บนเรือได้ยังไงก็ไม่รู้ กำลังแล่นผ่านหนองน้ำ ฉันคิดว่าอย่างนั้น ฉันจำได้ลางๆว่ามีคนอุ้มฉัน ตอนนี้ฉันอยู่ในห้องนอนของใครก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันอยู่ที่ไหน หรือใครพาฉันมาที่นี่และทำไม อยากไปรักษาให้ด้วย บ้าจริง หมดแค่นี้นะ ไป ลุย โอเค เข้าสู่ตัว gameplay จริงๆแล้วนะ <laughs> แล้วมันก็ยัง lag อยู่ฮะ แปลกนะ อันนี้เดี๋ยวขอดูในส่วนของกราฟิกก็เป็น very high แต่ตอนเล่นเองทำไมมันไม่กระตุกวะ <laughs> ผมไม่เข้าใจ แสดงว่าน่าจะเป็นปัญหาที่จริงเกมนะครับ ช่างมันเถอะ แปลกดีเหมือนกัน เดี๋ยวนะ จริงอยู่ที่ว่าเรามีbandage นะครับ แต่ว่าผมเทไม่ใช้แล้วกัน เดินกระเพกไปอย่างนี้แหละ จะบอกว่าผมเล่นซ้ำแต่ว่าเล่นประมาณสัก ประมาณ2ครั้งถ้วน ฉันมีความรู้สึกไม่ดีกับสิ่งนี้กับที่นี่ อ่ะ ประตูมันล็อก ประตูส่วนใหญ่จะถูกล็อกด้วย สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ มีสัญลักษณ์ประจำประตูอยู่ อันนี้แผ่น record ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะเก็บมาทำไมเพราะผมไม่ได้ใช้นะแต่ตอนเล่นหลายๆครั้งเนี่ย มีมองเห็นเราในกระจกด้วย โอ้ไม่นะ กรีดให้เขารู้ ปั๊บ เอ้ยนี่ถอยไป ไฟแช็กเก็บมานะครับ แค่นั้น ส่วนจะลุกมาไหมไม่รู้ จะต้องออกไปจากที่นี่ อ๋อและอย่างที่อ่านไปให้คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเราสามารถทิ้งไอเทมได้เพราะงั้นก็ทิ้งไปเถอะ อันนี้ magazine ยังไม่ได้ใช้หรอก crystal ball ที่สวยงาม น่าจะเป็น ของแขกที่มาอยู่ที่นี่ อันนี้ สามารถ save เกมได้นะครับ อันนี้เป็นโน้ตของคนแปลกหน้า พวกเราเพิ่งมาถึงคฤหาสน์นี้เมื่อไม่กี่คืนที่ผ่านมาฉันและกลุ่มผู้เข้าร่วมคนอื่นๆที่ตอบรับการเรียกตัวของท่านอาจารย์ต่างก็ตกตะลึงกับความใหญ่โตของคฤหาสน์หลังนี้สิ่งหนึ่งที่แวบเข้ามาในความคิดฉันแต่ฉันไม่ได้พูดออกมาเพราะกลัวจะไม่สุภาพคือเรื่องอายุที่เห็นได้ชัดของคฤหาสน์หลังนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประตูหน้าบานใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นทางเข้าหลักซึ่งดูเก่าแก่มากหน้าไม้อ่อนแอและอาจเปราะหักได้ฉันยังสังเกตเห็นรอยบุ๋มรูปวงกลมแปลกๆอยู่ข้างๆมือจับแบบดั้งเดิมแต่ละอัน ด้วยความสำคัญของหน้าที่ที่เราต้องทำที่นี่ฉันกังวลเรื่องความปลอดภัยและความเป็นไปได้ที่กองกำลังภายนอกจะพยายามเข้ามายุ่งหากเราดึงดูดความสนใจที่ไม่พึงประสงค์อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์ก็รับรองกับฉันราวกับอ่านใจได้ว่าประตูนั้นปลอดภัยมากเพราะไม่สามารถดึงให้เปิดออกมาได้ง่ายๆท่านพยายามอธิบายระบบที่ใช้ในการล็อกและเปิดประตูแต่ฉันก็ไม่เข้าใจทั้งหมดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริสตัลต้องมน เหมือนจะเป็น keyword กัน แต่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับปริศนานะครับไอ้โน้ตนี้ เพราะงั้นก็ช่างมันเถอะ คุณลูกกุ๊กกิ้ง เฮ้ยเหมือนมีคนเคาะอะไรสักอย่างนะครับ เพราะงั้นเราต้องไปดูจำผิดทาง เนี่ยผมไม่รู้ว่าวิดีโออ่านมามันจะ lag ไหมแต่ผมว่าน่าจะ lag ตอนนี้มัน50เฟรมเลย อันนี้มันกระโดดมา60เฟรมแล้ว ก็ นั่นแหละฮะ โอเคทนเดินกระเพกไปก่อนนะ เพราะอีกไม่นานเธอจะเดินปกติแล้ว ฉาก cutscene ส่วนใหญ่สามารถ skip ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร นี่มันเทียนนี่นะฉันสามารถ จุดด้วยไฟแช็กได้ จุดเลย อุ้ย จุดปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ไม่สาวน้อย มาทำอะไรน้องน้ำจ๊ะ นี่ไงอุ้ยมีระบบแขนหลุดด้วยนะ น่ากลัวจริงนี่เนี่ย กุญแจ ขี้ผึ้ง โอ้ดูนั่นสิดูเก่ามาก นั่นมันเลือดมนุษย์เหรอน่ากลัวอ้าวเต็มของเต็มเฉย เพราะงั้นเราก็ ทิ้งไฟแช็กไปเลยก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ไฟนี่มัน ใช้ <laughs> มันจุดไม่ได้ต่อไป ข้อดีของเกมนี้ก็คือเวลาเราได้กุญแจอะไรมาเนี่ยแล้วเราเปิดแผนที่ไอ้สีแดงๆที่กระพริบอยู่นั่นคือประตูที่สามารถเปิดได้แล้วตอนนี้นะครับ และ key item หลังจากที่ใช้ไปแล้วมันจะลบให้เองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ต้องรอมันลุกมาก่อนนะเพราะว่ายังไม่สามารถโจมตีมันได้ ร้อย จริงๆเราใช้ First Aid เลยก็ได้นะเนี่ย ใช้ได้ไหมน่าใช้เลยแล้วกัน ปลดล็อกประตู รูปวาดแปลกๆมีใครบางคนจะเอามันย้ายไปไว้ที่ไหนหรือเปล่า ลายมือแปลกๆสัญลักษณ์แปลกๆฉันไม่สามารถเข้าใจความหมายของมันได้ ไม่มีอะไรนอกจากไฟล์และเอกสารและหนังสือเก่าๆมีไฟเล็ดลอดออกมาจากชั้นหนังสือเก่านี่อยู่ด้านหลัง บางทีมันอาจจะมีพื้นที่ว่างอยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นได้ มีบางอย่างถูกเขียนไว้ด้วยเลือดฉันไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันเขียนว่าอะไร มีบางอย่างสามารถใส่ไว้ในจุดนี้ได้ หนังสือพวกนี้ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในภาษาอังกฤษ ดูเหมือนจะเป็น มีดเก่าๆมีดที่ถูกใช้ในพิธีกรรมอะไรสักอย่างทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ และนี่ก็เป็นหน้ากาก ไม่มีเวลามาพัก นาฬิกาไม่เดินแล้ว นี่มันดูเก่ามากอาจจะ100 กว่าปีได้เลยมั้ง ปืนฉันสามารถใช้ป้องกันตัวเองได้ พ่อฉันเคยพาฉันไปล่าสัตว์อยู่ตอนที่ฉันเป็นเด็กฉันคิดว่าฉันพอจะจำได้ว่าปืนมันใช้ยังไงฉันต้องหาทางทำลายกระจกนี่ซะ คุณจะดันกล่องปืนไปไหมดัน ฉากดันก็สามารถ skip ได้เช่นกันนะแต่ว่าไม่ skip แล้วกัน ให้คุณผู้ชมได้ดู ตัวละครดันกล่อง ของไหนที่เก็บได้มันจะกระพริบ แต่ถ้าเป็นแบบ tank control เนี่ยมันจะกระพริบแบบมากกว่านั้นอีกครับก็คือมีแสง แวบวาบมาด้วย ก็คือเอาให้เห็นกันไปเลย ไม่มีเวลาพัก ดูเหมือนจะเป็นรูปปั้นของลัทธิอะไรสักอย่าง มีรูกุญแจเล็กๆสีทองอยู่ กระเป๋าฉันสามารถเก็บของได้มากขึ้นด้วยสิ่งนี้ใช้ไหมใช้ กรุณารอสักครู่ และไม่ใช่เก็บกระเป๋ามาแล้วไม่มี texture หรือ อะไรนะครับนี่มีการสะพายกระเป๋าให้ดูด้วย อันนี้ลูกบิดประตู บันไดพังแล้ว หนังสือเก่าๆเก่ามากๆ โอเคถือของได้มากขึ้น ลูกบิดนี่มันดูใช้งานไม่ได้ต้องหาทางซ่อมก่อนจะใช้ประตูนี้ นี่เนี่ย สงสัยเมื่อกี้เข้าไปใกล้ไม่มากพอ โอเคเดี๋ยวกลับไปห้องนี้ทิ้งขี้ผึ้งก่อน จะเรียกว่าทิ้งก็ไปเชิง เก็บไหมเก็บ คำใบ้ นี่จะเป็น เหมือนคล้ายๆกับสมุนไพรแต่ว่าอันนี้ก็คือดีกว่ามั้ง เพราะมันสามารถใช้ซ้ำได้ โอเค ทิ้งขี้ผึ้งไปด้วยกุญแจไม่ต้องทิ้งไปนะครับเก็บไว้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเอาแมกกาซีนไปด้วยดีกว่า แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ render นะครับ มันก็เลยทำให้มันลื่นขึ้น จากที่ผมสังเกตดูนะ จะสู้หรือจะหนีเลือกเอานะ ตายเปล่า นี่เป็นเด็กขนาดเล็ก เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ขอภาพปกคลิปหน่อยเผื่อได้ใช้ โอเคขอกันอย่างนี้แหละ ตรงๆกันเลย คุณใช้กุญแจแล้ว แล้วกุญแจไม่ได้ใช้อีกต่อไปเพราะงั้นจะ ทำการ discard อัตโนมัติ โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ มันล็อกด้วยประตูสัญลักษณ์พระจันทร์เอ้ยพระอาทิตย์ มีรูปปั้นแปลกๆที่กำลังถือหนังสือสีฟ้าและ กระทา หัวของรูปปั้นหายไป หนังสือเก่าๆกุญแจเนปจูน Handgun ammo bandage ไฟยังติดอยู่เลย เอา คุณจะเก็บไฟฉายหรือไม่เก็บ ประตูนี้มันล็อกจากอีกฝั่งนึง แผ่น record ไม่เอา คุณปลดล็อกมัน โอเคได้ bandage มาเพียบเลย ก็เก็บไว้ในห้องนี้นี่แหละ เพราะไม่ได้ใช้นะ <laughs> ได้ใช้แค่ตอนต้นแต่ว่าตอนต้นนี่ก็ใช้ First Aid ด้วยซ้ำ คุณใช้กุญแจเนปจูนแล้วจะถูก discard อัตโนมัติ อันนี้เป็นหนังสือที่ถูกเขียนไว้ด้วยภาษาต่างประเทศฉันอ่านไม่ได้ คุณจะผลักบันไดลงไปไหม คุณจะผลักรูปปั้นไปหรือไม่ คุณจะผลักรูปปั้นหรือไม่ เรียบร้อย ได้ทั้งปืนแล้วก็ key item นะฮะ บันไดมันพังแล้วฉันต้องระวังฝีก้าว กุญแจเก่า หนังสือเก่า มีบางอย่างสามารถวางที่นี่ได้ คุณจะลงไปหรือไม่ นี่จะแปลทุกอย่างเลย Venus Key คุณจะเก็บหรือไม่ คุณจะเก็บปืนหรือไม่ อันนี้กุญแจเก่า อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ที่ไหน แต่ที่แน่เรามีปืนแล้ว เยี่ยม อันนี้ กด spacebar เตรียมมีด กดคลิกขวาจะเป็นการเล็งนะครับ พออยู่กับที่ มันจะเป้ามันจะหุบลง อันนี้คล้ายกัน คุณจะขึ้นบันไดหรือไม่ ข้ามเอาก็ได้นะ เดี๋ยวไปใช้ปืนกันสักหน่อยดีกว่า อันไหนก็มีตัวให้ทดลอง นี่ โอ้ไม่โดน นี่หัวแตก reload ฮ่า <laughs> จะมีปืนแล้ว ทีนี้ก็สบายใช่ละ มันล็อกด้วยสัญลักษณ์ประตู Earth หนังสือเก่า มีบางอย่างสามารถวางในนี้ได้ อุ้ย3ตัวเลยทีเดียว แอนิเมชันเดียวกันด้วยนะ ขอบคุณที่เล่น อันนี้คือตัวอย่างเกมนะ trailer เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> นี่เป็นไง แฟนซีเลย โอ้โห วาร์ปเข้ามิติได้ด้วย มีแร่คริสตัล เชื้อไวรัสที่มาจากต่างโลก หรอมั้ง โอเค เกมก็จบไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้นะ ผมจะปกติเวลาถ้ามันเป็นเกม ผีหรือว่าเป็นเกมอินดี้เนี่ย ผมมักจะใส่ ตัวเกม ไอตรงเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปโหลดและไปเล่นกันได้ หรือว่าไปซื้อกันได้เนี่ย ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ใครสนใจก็ลองไปเล่นได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนจะเจอเกมเต็มของเกมนี้ใน ช่องนี้หรือไม่ เดี๋ยวรอดูในอนาคตแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันติดอยู่แค่ปัญหาเดียวคือปัญหาเรื่องกราฟิกแค่นั้นแหละ ที่เหลือมันก็น่าจะโอเคหมดแล้ว แต่แปลกตรงที่ว่าถ้าผมไม่บันทึกวิดีโอมันจะลื่น แต่ถ้าบันทึกเนี่ยมันจะมีอาการเฟรมหน่วง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ที่ขนาดว่าย้ายมาถ่ายแบบโหมดหน้าจอมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ